จงอย่ามัวรีรอ วิ่งวนค้นหาคำตอบที่ทำให้เราสับสน แต่จงมีชีวิตอยู่เหนือความรู้สึก หมดอะไรตายอยาก มีชีวิตอยู่เพื่อขณะปัจจุบัน เพื่อวันนี้ เพื่อให้วุฒิภาวะความตื่นรู้ทางจิตวิญญาณของเราโพล่งขึ้น The Masterpiece ลับสุดยอด เขียนโดย อาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุข ครูและโค้ชระดับโลก ผู้ค้นพบการวางระบบจิต Mindset และวิธีการใช้ชีวิต เสียงอ่านโดย จีน่า Jumping Love by The Master Coach Academy บทที่ 15 ตัวตนที่แท้จริงนั้นเป็นเช่นใด ตัวตนที่แท้จริงของเราคืออะไร ทำไมเราต้องเข้าถึงตัวตนที่แท้จริงของเรา ทำไมเราต้องค้นพบจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ของเรา ทำไมเราต้องค้นพบภารกิจที่แท้จริงของเรา ภารกิจเหล่านี้สำคัญอย่างยิ่ง เพราะเป็นการใช้ชีวิตอย่างสุดยอดที่สุด ที่ทำให้เราแตกต่างจากสิ่งมีชีวิตเผ่าพันธุ์อื่นบนโลกใบนี้ ภารกิจที่ทำให้เรารู้ว่าเราคือใคร ภารกิจที่ทำให้เราได้ตระหนักรู้ความจริงที่ยิ่งยวด และเข้าไปถึงสภาวะความเป็นหนึ่งเดียวกับสรรพสิ่ง ความจริงที่เป็นหนึ่งเดียวนี้เรียกว่า The One เป็นความจริงที่ซึมซับเข้าไปในหัวใจและจิตวิญญาณของเรา ความจริงที่ทำให้เรารู้สึกถึงจิตวิญญาณเดิมแท้ หรือตัวตนที่สูงส่ง ความจริงที่ทำให้เราเข้าถึงจิตสำนึก Galaxy Consciousness ความจริงนี้แหละที่ทำให้เราได้หลุดพ้นไปจากความจริงลวง ทำให้เราตื่นขึ้นจากความฝัน ทำให้เรารู้ว่านี่แหละคือความจริงที่ทำให้เรารู้สึกถึงกระแสของความเป็นหนึ่งเดียวกับชีวิตและลมหายใจ นี่คือความรู้สึกในระดับจิตสำนึกรู้ และปัญญาญาณที่ทำให้เราสามารถสื่อสารกับจิตวิญญาณหรือตัวตนที่สูงส่งของเราได้ และตระหนักรู้อย่างลึกซึ้งในระดับ Super Consciousness หรือระดับของจิตสำนึก จักรวาล พวกเราทุกคนต้องสัมผัสกับจิตวิญญาณที่แท้จริงของเรา จิตวิญญาณที่เป็นธาตุแท้ หรือธาตุรู้ จิตวิญญาณที่สั่นสะเทือนอย่างลึกซึ้งอยู่ภายในหัวใจและจิตใต้สำนึกของเรา พวกเรากำลังมองเห็นและรู้สึกกับสิ่งที่ไม่สามารถสัมผัสได้ด้วยตาเปล่า เป็นการมองเห็นในระดับจิตวิญญาณและเข้าถึงจิตสำนึกรู้อย่างแท้จริง จงรู้ว่า จิตวิญญาณของเรานั้นยิ่งใหญ่ ทรงพลัง เต็มไปด้วยธาตุรู้อันบริสุทธิ์ และกำลังเข้าถึงรูปธรรมชีวิตที่ลึกซึ้ง สิ่งเหล่านี้เองจะทำให้รู้ว่าเราคือใคร เพราะเราจดจำตัวเองได้ เราไม่จำเป็นต้องใช้ชีวิตในรูปแบบเดิมที่อยู่อย่างเปล่าเปลี่ยวเดียวดายอีกต่อไป แต่ใช้ชีวิตอย่างล้ำลึกด้วยการตระหนักรู้ถึงจิตสำนึกอันสูงส่ง แล้วรู้ว่าเรากำลังอุทิศชีวิตให้กับความใฝ่ฝันอันยิ่งใหญ่ ให้กับเจตนารมณ์ที่สว่างไสว และความรู้สึกที่ทรงพลานุภาพ ทันทีที่ตัดสินใจจุดไฟให้ส่องสว่างขึ้นในดวงวิญญาณของเรา โลกจะสว่างไสวจากการเชื่อมต่อความรู้สึกที่กำลังสั่นสะเทือนอยู่ในหัวใจของเรานั่นเอง เราต่างมีภารกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดบนดาวเคราะห์ดวงนี้ เราต่างมีภารกิจที่ล้ำเลิศที่สุดบนดาวเคราะห์ดวงนี้ ภารกิจที่เชื่อมโยงกับความรักอันยิ่งใหญ่ของจิตใต้สำนึก ภารกิจที่เรากำลังรู้สึกถึงพลังอำนาจอันบริสุทธิ์ของจักรวาล ภารกิจที่ทำให้เราได้ค้นพบปาฏิหาริย์แห่งชีวิต ภารกิจที่เราส่งสัญญาณชีวิตให้ผู้กล้าที่มีจิตวิญญาณเสรี ไม่มัวเมาติดยึดอยู่ในกับดัก แล้วออกจากสำนึกเก่าที่ทำให้เรารู้สึกอึดอัดและว้าวุ่น ในยุคพลังงานใหม่ วิญญาณทุกดวงกำลังค้นพบประสบการณ์อันยิ่งใหญ่ของตัวมันเอง จิตสำนึกรู้ของเรากำลังวิวัฒนาการไปสู่ความรู้แจ้งในตัวเอง การเลื่อนระดับชั้นและการเข้าถึงพลังงานอำนาจของดวงวิญญาณอันสูงส่ง คงเป็นภารกิจอันยอดเยี่ยมที่สุดของพวกเรา ทุกคนที่จะพ้นผ่านค่ำคืนอันมืดมิด และเรียนรู้บทเรียนชีวิตจนเกิดความช่ำชอง ชำนาญที่จะมีชีวิตอย่างเป็นนายเหนือโชคชะตา เราจะแผ่รัศมีของหัวใจที่ยิ่งใหญ่ เราจะสั่นสะเทือนอานุภาพของความรัก และความบริสุทธิ์ ให้กับผู้คนและโลกใบนี้ เพื่อยกระดับสนามแม่เหล็กโลก และคลื่นไฟฟ้าในสมองที่มนุษย์กำลังสัมผัสกับมิติหลากหลายทางกายภาพ ชีวิตคือความรู้สึก ความรู้สึกคือการเข้าถึง นี่คือการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ ทำให้ DNA ยีน หรือสภาวะความตระหนักรู้แบบชีวิตเสรี Free Will ของเราเกิดขึ้นเป็นการตระหนักรู้เพื่อทำให้กระบวนการแห่งความสมบูรณ์แบบในชีวิตของเราได้ค้นพบตัวตนที่แท้จริงของมัน ได้เข้าถึงความสงบ เบิกบาน และเข้าถึงความรู้แจ้งในตัวเอง ทั้งยังเป็นความรู้ที่อยู่เหนืออีโก้ ที่เราสามารถเข้าใจวัตถุประสงค์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดในการมีชีวิตอยู่บนดาวเคราะห์ดวงนี้ และหล่อหลอมตัวเองได้อย่างลึกซึ้ง กระบวนการตระหนักรู้ถึงตัวตนที่แท้จริง คือจุดเริ่มต้นของการตื่นโพร่งทางจิตวิญญาณ ที่เรากำลังค้นพบความหวังใหม่ด้วยศรัทธาและปัญญาที่ไม่จมปลักกับความท้อแท้ที่ไม่ติดยึดอยู่กับอดีต และเดินไปข้างหน้าโดยปราศจากความวิตกกังวลอย่างสิ้นเชิง นี่คือช่วงเวลาที่มิติคู่ขนานหรือความตื่นรู้ทางจิตวิญญาณของเราลุกโชนขึ้น ซึ่งเราทุกคนกำลังเขียนบทละครชีวิต เราทุกคนกำลังเป็นนายเหนือโชคชะตา และเป็นผู้ลิขิตชีวิตของเราด้วยตัวเอง จงอย่ามัวลีลอ วิ่งวนค้นหาคำตอบที่ทำให้เราสับสน แต่จงมีชีวิตอยู่เหนือความรู้สึก หมดอะไรตายอยาก มีชีวิตอยู่เพื่อขณะปัจจุบัน เพื่อวันนี้ เพื่อให้วุฒิภาวะความตื่นรู้ทางจิตวิญญาณของเราโพร่งขึ้น จงอย่าลังเลสงสัย จงไว้วางใจ ความรัก และความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่ในตัวเรา เรารู้สึกถึงพลังอำนาจอันเร้นลับที่สถิตอยู่ในหัวใจของเรา จงรู้สึกถึงชีวิตที่เต็มไปด้วยความรู้สึกอันงดงาม ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับพวกเราเสมอ อยู่ที่เราจะเปิดหัวใจและวิญญาณดวงนี้ให้สว่างไสว จงมีชีวิตด้วยความรักและความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะเปล่งรัศมีของจิตใต้สำนึกให้ลุกโชติช่วงขึ้น ภารกิจอันยิ่งใหญ่นี้ไม่ใช่การมีชีวิตอยู่ในรูปธรรมของความเป็นมนุษย์เท่านั้น แต่เป็นภารกิจศักดิ์สิทธิ์ของจิตวิญญาณทุกดวงที่สถิตในโลกนี้อย่างเป็นนิรันดร์ จงรู้สึกซาบซึ้งกับชีวิตให้ได้อย่างท่วมท้น แล้วจะรู้เลยว่าเรามีเป้าหมายอันศักดิ์สิทธิ์ที่วิเศษสุดในการตัดสินใจมามีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ จงรู้สึกถึงภารกิจ จงรู้สึกถึงเป้าหมาย จงรู้สึกถึงหัวใจที่ไม่เคยหยุดนิ่ง ที่จะแสวงหาคำตอบ อันวิวัฒนาการขั้นสูงสุดของสติปัญญา ขอให้เธอรู้เถิดว่า จิตวิญญาณนี้เป็นอมตะ และไม่เคยสาบสูญไปจากความมีอยู่ เพียงแต่ ในช่วงวิวัฒนาการของการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณนั้น เราต้องสื่อสารกับตัวเอง สื่อสารกับพระเจ้า สื่อสารกับธาตุบริสุทธิ์ สื่อสารกับการหยั่งรู้ของหัวใจ สื่อสารต่อความรู้สึกที่บริสุทธิ์ และจิตวิญญาณที่งดงาม เราต่างเรียนรู้อย่างลึกซึ้งที่จะค้นพบความจริงอันยิ่งใหญ่ เราต่างปรารถนาอย่างแรงกล้า ที่จะทำให้ทุกลมหายใจและทุกความรู้สึกเต็มไปด้วยความตระหนักรู้อย่างลึกซึ้ง นี่เป็นช่วงเวลาของการฝึกฝน ใช้วิจารณญาณ และความผ่องแผ้วในชีวิต เพื่อให้เราได้ค้นพบหนทาง ที่จะมีชีวิตอยู่อย่างมีความหมาย และมีความสุขได้อย่างแท้จริง มนุษย์ทุกคนต่างมีพันธกิจ จุดมุ่งหมายของการเกิดมาในโลกนี้ ย่อมไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน เราต่างลงมาใช้ชีวิตเพื่อค้นพบประสบการณ์อันหลากหลาย และใช้ชีวิตเป็นแสงสว่าง ให้กันและกัน ส่วนอนาคตคือสิ่งที่เรากำลังเป็นผู้ลิขิตและเลือกด้วยตัวเราเอง ตลอดเวลาของการสื่อสารทางจิตในระยะ 10 ปีที่ผ่านมา ผมได้รู้ว่าปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อเราลงมือทำ เราต้องรู้สึกกับหัวใจของเรา เราต้องไม่ยอมจำนนต่อสิ่งที่รุมเร้า เอาชนะ ข้อจำกัด ความยากลำบากด้วยหัวใจที่ยิ่งใหญ่ แล้วจะรู้เลยว่า เราสามารถเข้าถึงความสำเร็จและความเบิกบานในชีวิตได้อย่างง่ายดาย หัวใจที่ใสซื่อบริสุทธิ์ และสว่างไสวคือจุดเริ่มต้นของการค้นพบจิตสำนึกใหม่ เมื่อใดที่เราค้นพบความรู้สึกที่เป็นตัวของตัวเอง เมื่อนั้นเราจะได้สัมผัสกับความปิ๊งแวบ และห้วงขณะที่เราได้สัมผัสกับความปิ๊งแวบนี่แหละ เราจะหลุดพ้นไปจากการต่อสู้ดิ้นรน เพื่อเอาตัวรอด เราจะเอาชนะอารมณ์ ความคิดลบที่แฝงเร้นในด้านมืดที่มีอยู่ในตัวของเราได้ ความรักคือจุดเริ่มต้นของการเข้าถึงความเป็นนิรันดร์ และไม่มีที่สิ้นสุดแห่งชีวิตนี้ การตื่นตัวของจิตสำนึกใหม่ จะทำให้เรารู้ว่าเราคือใคร เราต่างคือดวงวิญญาณ เราต่างเป็นนิรันดร์ ที่ไม่มีที่สิ้นสุด จงกลับมารักตัวเอง กลับมาศรัทธากับจิตวิญญาณดวงนี้ เพื่อสั่นสะเทือนอานุภาพ แห่งตัวตนสูงส่งที่จะทำให้เราได้เข้าถึงชีวิตที่ล้ำเลิศด้วยตัวเราเอง ด้วยรักจากหัวใจ อาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุข ครูและโค้ชระดับโลก